สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาต่อในตอนที่ 5 ของเรื่องผู้จัดการปีศาจสุดหล่อของฉัน จะเป็นยังไง สนุกแค่ไหนเราไปฟังแล้วก็ไปดูด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจของเราด้วย ถ้ามีเรื่องออกใหม่หรือว่าอัพลงใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ ใครกัน ลองทายดูสิ ได้ มันก็ชัดเจนนี่ คุณน่าจะเป็นจิ้งจอก ผู้ที่ชอบหลอกลวงผู้ชาย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ พวกคุณที่มีพลังเวท ทำไมจะต้องหลอกล่อให้ฉันตกหลุมพรางด้วย เพราะอยากเห็นท่าทางแบบนี้ของนายไง แน่นอนว่าพวกเราเป็นพวกมีคุณธรรม อะไรนะ ไม่ต้องดูไปดูห้องพักพนักงานกัน ตามฉันมา ดูไปแล้วก็ปกติดีนี่ สงสัยใช่ไหม ให้ฉันแสดงร่างเดิมของฉันให้นายดูดีไหม ไม่ต้อง ในเขตนี้มีทั้งหมด10 ตึก จำชื่อตึกไว้ด้วยนะ ตึกยิงโจ้ ตึกชวยโจ้ หมายเลขตึกดูเหมือนการวาดภาพของพวกคุณ 9 ตึกยิงโจ้ 8 ตึกชวยโจ้ ตอนนี้พวกเทพทั้งหลายไม่ได้เป็นเหมือนที่เห็นในทีวีแล้วนะ พวกนายต่างหากที่เป็นพวกขี้นินทา นายชอบดาราสาวสวยคนนั้นไหม ฟันเซียวเซียว อย่าบอกนะว่าเธอก็ <laughs> ฮ่า ถึงแล้วหอพักพนักงานตึก10 ตึกจู้กู้ พวกเราเดินไปผิดห้องหรือเปล่า หนังแท้สบายตัวจริงๆเลย เดี๋ยวนะ เราต้องจ่ายค่าเช่าไหม แน่นอน เดือนละ500 ถูกขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ใช่ เอ๊ะ ฮ่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้เป็นแค่ของที่ใช้เวทสร้างขึ้นมา ให้นายมองเห็นเป็นห้องแบบหรูหรา ส่วนคนอื่นมองเห็นจะเป็นแบบนี้ สบายจังเลย <laughs> ก็ได้ ยอมเป็นคนจนบนความจริง ดีกว่าเป็นคนรวยในความจอมปลอมก็แล้วกัน ขอโทษนะคะ นี่เป็นพี่ชายเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ ฉันชื่ออี้เฟยค่ะ อยู่ห้องข้างบน อี้เฟยหนึ่งในเจ้าของห้องในซือโจว ซูโจวเรสซิเดนซ์ ต่อไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ว้าว สาวสวย ฉันกลับก่อนนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวห้องฉันได้นะคะ เดี๋ยวก่อน เธอเดินเร็วมาก ยังไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นยังไง ตอนที่ 6 มาทำงานตอน 2 ทุ่ม ถ้ามาสายหักเงินทั้งหมด นอนตอนเช้า ออกบ้านตอนดึก รู้สึกเหมือนเป็นผีเลย <laughs> สวัสดีครับ เจ้าของบ้าน พัสดุครับ เมาส์ที่เพิ่งซื้อเมื่อเช้ามาถึงแล้วเร็วจัง ขนส่งเตา ตั้งชื่อเหมือนไม่อยากทำงานเลยอะ อ๋อ คุณเป็นเจ้าของห้องในซูโจวเรสซิเดนซ์ งั้นผมก็จะไม่ปิดบังคุณ บอสของพวกเราคือเทพเต่าที่ไปส่งพระถังซัมจั๋งข้ามแม่น้ำในตอนนั้น คุณเข้าใจใช่ไหม ดังนั้นนายก็คือเทพเต่าเท่านั่น ผมไม่ได้แก่สักหน่อย ผมอายุแค่87เองนะ ทำไมยังไม่ถึงนะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย มาสน่า อ่ะ นี่เป็นของอีเฟยที่อยู่ด้านบนนี่นา สวรรค์ให้โอกาสฉันแล้ว <laughs> อีเฟยพัสดุของคุณมาส่งไปที่ห้องของผมครับ มาแล้วค่ะ ทำไมต้องปิดหน้าล่ะครับ ฉันเป็นสิว ไม่เป็นไรหรอก เป็นสิวก็ยังน่ารักพัสดุของคุณครับ ในที่สุด เปลือกของฉันก็มาแล้ว เปลือกไม่ใช่มัดหน้าหรอคะ คุณไม่รู้หรอกว่าถึงแม้ว่าบัตรผ่านประตูจะมีโค้ดให้เลือกหลายอย่าง แต่ที่มีขายในอินเทอร์เน็ตมันดูดีกว่า และยังสามารถสั่งทำได้ด้วยนะ แค่อาจจะแพงไปหน่อย เฮ้อ <laughs> ผมไปทำงานก่อนนะครับ ฉันก็ยังไม่กล้าถามว่ารูปร่างจริงๆของเธอเป็นยังไง ยังไม่มาอีกเหรอ ทำงานวันแรกก็สายแล้ว สวัสดีครับคุณปู่ สวัสดีพ่อหนุ่ม นายสายแล้วนะ รีบไป เอาไฟฉายแล้วไปทำงานกับฉัน ครับครับ ไปที่บ้านของคุณปู่คนนั้นเหรอ ท่าทางเป็นคนดีเขาเป็นเทพอะไรเหรอ ปีศาจภูเขาดำเหรอ ปีศาจภูเขาดำ ไกล่เกลี่ยเป็นไหม ลูกเลี้ยงของเขาทะเลาะกันกับสามี ไกล่เกลี่ยไม่ได้ เขากลับบ้านไม่ได้ ปีศาจภูเขาดำมีลูกเลี้ยงและลูกเขยเหรอ ตอนที่7ทำไมล่ะ ฉันจ่ายเดือนละ15,000ฉันก็จ่ายไหว ลูกสดหมื่นทิศ ลูกกระสุนหมื่นทิศ นอกจากจะใช้เงินเปลืองแล้วยังจะใช้ความรุนแรงอีกเหรอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น คุณรักเขากำลังจีบกัน อย่างนั้นเหรอ คุณ ฉันโยนโทรศัพท์คุณทิ้งให้คุณไปซื้อใหม่ คุณกล้าทำ ดูโปรเยโปรโลเยของฉัน นี่มัน อะไรกัน15,000ใครกล้าแตะต้องมือถือฉัน ฉันจะฆ่าทิ้งซะ ระวัง ขอบคุณเจ้านายที่ช่วยไว้ครับ คุณซื้อของเยอะขนาดนี้คุณไม่เก็บคูปองบ้างเหรอ อะไรนะ หมอนกอด50นี้ ถ้าใช้คูปองมันแค่30เองนะ ถ้าซื้อตั้ง2,000กว่า ไม่ใช้อั่งเปาบ้างเหรอ และก็ยังมีคูปองซื้อ100ลด40แบบไม่มีกำหนดเงินสูงสุดอีกด้วย อะไรนะ เจ้าหมอนี่ใช้ได้นะ คุณมาได้ยังไง พวกเรามาช่วย ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นนายจะขยันแบบนี้เลย ก็มีคนใหม่มาทำงานนี่ มาดูแลหน่อยก็ไม่เลวนี่ เป็นไงบ้าง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะไม่เลวเลยนะ นอกจากอั่งเปาจากร้านแล้วก็ยังมีอั่งเปาจากการแชร์ บวกกับ ถ้าเป็นสมาชิกสูงสุดยังลดราคาได้อีก ของราคา 15,000 คุณสามารถ ลดได้เหลือ 7,000 จากการเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เลวเลย ต้องได้รับคำชม หัวหน้าโดยตรงของนาย จะเป็นมากกว่านะ <laughs> คุณปู่เข้ามาได้แล้วครับ ในที่สุดก็กลับมาได้แล้ว คุณเป็นปีศาจภูเขาดำจริงๆหรอ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ใช่คน เด็กหนุ่ม ที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรนั่นแล้ว เรื่องพวกนั้น ตอนนี้คุณปู่เป็นคนดีแล้ว ส่วนในเรสซิเดนต์ เขาเป็นคนบริจาคให้ งั้นเหรอครับ เอ๊ะ แบบนี้ก็ยอมรับไม่ได้ จะเป็นคน ทำงานกลางคืนยังไง งานจบแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่รู้เรื่องของคุณเลย เรียกผมว่าหลินถาน ก็ได้ครับ ผมสงสัยว่าพวกคุณเป็นตัวละครที่ฟู่ซงหลินแต่งขึ้นมา พวกคุณมีตัวตนขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟู่ซงหลิน คุณหมายถึงคนที่เคยมาสัมภาษณ์ เมื่อหลายร้อยปีก่อนหรือ พวกเขาเคยสัมภาษณ์พวกคุณ ตอนที่8 เมื่อวานที่ฉันทะเลาะกับสามีก็เพราะโกรธ เยี่ยงเสี่ยวเซียน รูปร่างตอนกลางวัน ฉันปล่อยผีออกไป แต่ตอนที่เรียกกลับมา มันกลับมาไม่ครบ ไม่ต้องรีบร้อน บอสจิ๋วเจอพวกมันแล้ว กำลังให้คนออกไป จับกลับมา งั้นก็ดีแล้ว ถ้าพวกมันวิ่งออกไปจาก เรสซิเดนต์ ก็คงเป็นเรื่องวุ่นเลย ยังไม่กลับมาแน่นอน ยังไม่กลับไปนอนอีกเหรอ บอสจิ๋วบอกว่าจะให้นักเวทมาจับภูตผีของเสี่ยวเซียนให้ผมรออยู่ที่นี่ เอ๊ะ กาแฟนี่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิต ผมเลยนะ ช่างเถอะ ยังไง อีกเดี๋ยวคุณก็รู้แล้ว หลินหลง นี่ยัง ไม่ใช่ นี่ยังใช้ไม่ได้ ให้ส่งนักเวทมาก็ใช้เวลานานมาก กาแฟของฉันล่ะ อ้า นั่นเป็นกาแฟของบอสจิ๋วเหรอ ฉันจะรับไปชงมาให้อีกแก้วนะคะ ไม่ใช่ผมนะ คราบกาแฟที่ปากยังเช็ดไม่สะอาดเลย ยังจะกล้าพูดโกหกอีกเหรอ ยังไงฉันก็เป็นคนที่มีที่ชื่อเสียงนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ไม่มีครั้งต่อไปแล้วนะ ขอโทษครับ โอ้โอ้ ไม่ใช่แบบที่พวกนายคิดนะ เหมยเจินจื้อ นี่คือคนที่นาย เหลยเจินจื้อ นี่คือคนที่นายหามาเหรอ บอสจิว คุณปล่อยมือก่อน เอามือออกไปจากหัวผมก่อน ไม่งั้นคนอื่นจะเข้าใจผิด อะไรนะ คนของผม คนของพวกนายออกไปหมดแล้วเหรอ ฉันเป็นเซียนเลยนะ ฉันมาช่วยก็ยังจะรังเกียจอีกเหรอ ปล่อยไฟฟ้านี่ออกไปก็กลับมาแล้วเหรอ อย่าเข้ามา บอกจิ๋วเก่งขนาดนี้เลยเหรอ นั่นเป็นมือถือของฉัน ถ้าเงินเดือนเดือนนี้ต้องหักทั้งเดือนเลยนะ เออ นี่เป็นมือถือของบอสจิ๋วเหรอ?